สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้มาดู พี่น้องครับ เขาดูใจกัน เป็นจั่งใด คือได้ยินข่าวว่าป่วย อ้ายก็บ่รู้คือกัน อ้ายก็ซึมซึม ไดเอาท้องมาคลำเบิ่งเบิ่ง มันป่วยอีหลีบ่ หันดากมาเบิ่ง ชื่นใจหันดากมา อุ๊ย ๆ ๆ หันดาก หันดาก บ่ได้หันหน้า หันหน้ามาหาสแต็กติ <chuckles> บัวบานบอกพี่ชื่นใจครับให้หันดากมา ชื่นใจหันหน้ามาก็เลยใส่เลยครับ จึ๊กเข้าไปเลย แหม อย่าหันหน้ามาแหม หันดากมา บอกว่าให้หันดากมา หันหน้ามาเฮ็ดหยัง ชื่นใจก็บอกอ้ายบ่ได้เป็นหยัง อ้ายสบายดี หันมาเบิ่งมันสิคลำเบิ่ง คลำเบิ่งท้องเบิ่งมันท้องอืดบ่ เพราะว่าบัวบานเคยท้องอืดมาแล้ว คันมันท้องอืดบัวบานสิ สิบอกดอก อืม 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 อือ อืม อู้ นักเลง อืม นักเลงบัว ของบ่คือบัว โอ๊ย ชื่นใจไม่ค่อยสบายครับ มันเป็น ดูท้องเขาบวมๆ ท้อง ท้องเขาใหญ่มากท่านผู้ชมดู เหมือนจะท้องอืดนะฮะ เปิดประตูให้บัวเข้ามาดู เออ หันดากมา บอกว่าหันดากมา จับเบิ่งแล้วคลำเบิ่งเบิ่ง โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก มันแสดงซื่อๆ มันกินหลายโพด อืม วันหลังก็อย่ากินหลายหลาย กินน้อยน้อย <chuckles> ท้องอืดเหมือนบัวบานหรือเปล่า ต้องรอดูครับ ต้องรอดูเย็นนี้นะฮะ เพราะว่าเขาก็ยังอึ อึตามปกตินะครับ อึตามปกติ ไอ้บัวบานไป ไปเช็คแม่แล้ว แม่มานี่เบิ่ง แม่มานี่เบิ่งแม่ เจ้าท้องอืดบ่ โอ้โห เช็คไปมั่วเลย ไอ้บัวบานนี่เช็ค เช็คไปมั่วเลยนะครับ โอ้โห ดู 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 โอ้โห นักเลง กลับมาบ้านปุ๊บก็เช็คไปทั่วทีปทั่วแดนเลย เออ โอ้โห แม่หันดากมาเช็คเบิ่งเจ้าท้องอืดบ่ อีชื่นมันคือท้องอืด เจ้าบ่อืดนำเขาบ่ อืม แม่บอกอุ้ย ไอด้วยครับเจ้าชื่นไอด้วยเมื่อกี้ได้ยินไหม แม่แม่หันดักมาเบิ้ง แล้วบัวบานจะเช็คให้ ดูดูดู ไปแทงเขามั่วเลยนะฮะ แต่แม่นี่รักเจ้าบัวบานนะไม่ทำอะไร จะจะดูจะจะแหมงานน้อยๆจับหักเลยเจ๊ เจ๊รำคาญแล้ว เจ๊ไม่เล่นด้วยละ อ้ายไอ้ชื่น ชื่นเล่นดินครับดูไอ้บัวโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหนักเลงเหลือเกิน โอ้โห ดูโอ้โห โอ้โห แหมงานน้อยๆนี่ ตัดทิ้งดีไหมท่านผู้ชม บัวบานน่ารัก <laughs> คือมันเล่นได้ทั้งวันเลยนะไอ้เจ้าบัวเนี่ยเอาโดนโดน โดนโดน โดนเอาโอ้โอ้โอ้ดูทิ่มไปทิ่มแม่ไปแทงแม่ โอ้โหหมอบัวหมอบัว หมอบัวเช็คสภาพของช้างทุกเชือกครับ ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ซุ้มหลังคาเขียวไม่ร่าเริงเลย แม่กดละ อืม แม่กดละโอ้โหจะไปแทงแม่ อันนั้นโอ้โหนักเลงเหลือเกิน โอ้โหแม่กดใส่เหล็กหรอก อืม โอ้ ไม่ไงไพ่นี่แล้วบ่ให้ข่อยตรวจเลย ข่อยตรวจก็ยีชื่นใจแล้วก็บ่ให้ข่อยตรวจ โอ้ข่อยเซ็งอีหลีไม่ไงไพ่จะหันด่างก็เบิ่งข่อยตรวจท้องเจ้า มันเป็นหยังมันเป็นอ้อยมันเป็นน้ำหยังคือท้องอืด ข่อยบ่ได้อยู่บ้านข่อยกำลังกลับ มันท้องอืดญ้อนอิหยัง ห้อยหนึ่งกดห้อยสอง ปากห้อยกับ ห้อยกับห้อยเจอกันครับ ของบ่คือลูกหลา เจ๊ก็บอกว่าไม่ต้องตรวจแม่ดอกแม่มันใหญ่เป็นเป็นปกติอยู่แล้วท้องแม่นั่นไปหาตรวจพี่สาวสูสุดไป เออโอ้ยงานหน่อยๆเนี่ยหักถิ่มซะเนาะอีแม่ว่าโอ้คือบ่เกิดได้เป็นสร้างสีดอวะเออ แทงเขาดูหลาย โอ้เจ๊เจ๊กดละกลัวกลัว กลัวนะฮะเอาเอาแม่ลูกคู่นี้ไม่ต้องไงดีตัวนี้ อืมชื่นใจกินยายากไหมคะ อันนี้ยังยังไม่เคยให้เขากินเนี่ยเพราะว่า เขาไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาครับชื่นใจเนี่ยเดี๋ยวรอดูเย็นนี้ครับถ้าเขาขี้ปวดปาดออกมาเนี่ยก็ปกติฮะ แค่ไม้จิ้มฟันทิ่มเข้าไปเรียบ อ้าวอ้าวอ้าวเช็คละเช็คละไปไหนต่อนะฮะไอ้บัว เอ็งจะไปไหนต่อ โอ้โหเช็คแม่ต่ออยากรู้ครับว่าแม่ท้องอืดหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้พี่ชื่นใจเนี่ยหันตูดมาให้แล้ว อืมแต่ว่า คุณแม่นี่ไม่ยอมครับ ไม่ยอมให้ให้เช็คว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้โหดู โอ้โหเสียบเข้าเลยครับ แม่ จริงๆเลยอ้อแน่ อ้าวแขกมาท่านผู้ชม แขกมาแขกมา ไปอีกไปอีก เดี๋ยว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  ไปอีกครับไปอีก โอ้ รถจะเป็นหู้เลยไปอีกไปอีกถอยมา ไปอีกครับผมไปอีกครับ โอเค เพราะว่าถ้า จอดใกล้นี่ ไม่เหลือนะฮะไม่เหลือ หาเรื่องดวลบัวเลย ไอ้บัวจะเจิมนะครับ ไอ้บัวจะเจิมโอ้โห นักเลงบัวอ้าวไปตีกับแม่แล้วไม่สนแขกเลย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวไป เรียกน้องเกียวนะครับ มาดูแลแขกแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง มันบอกเฮ้ยหิวแล้วโอ้โหเมลอนมาครับท่านผู้ชม ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ไม่ถึงครับโอ้โหไม่ถึง แต่ซอยคนผลไม้จะเข้าเนี่ย เฮ้ยโอ้โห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 สวัสดีครับ <laughs> อะไรลูกหิวเหรอ ฮะไม่ดูอาการที่ใจแล้วเหรอ วานบอกลาปากมาแล้ว เออ ลามปากมาแล้วนะครับ โอ้ยชื่นหายเลยอะ ฮะ หายเหรอชื่น ยังครับยังไม่หายนะครับ ต้องไอชื่นนี่ต้อง อย่าเพิ่งกินนะฮะต้องให้เจมี่แล้วก็ อ่าบัวบานแม่ไพบูลย์กินก่อนนะครับส่วน เจ้านี่หยุดก่อนพอก่อน ชื่นใจไม่ต้องกินไม่สบายนะบัวบานบอกแล้ว <laughs> เอาโอเคผมนะผมขออนุญาตรับแขกก่อนเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ คือหนึ่งกำลังใจครับผม สวัสดีครับ